นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟ Eccho Minecraft ครับ คุณแอดมินช่วยทักทายท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ
ครับเซิร์ฟนี้
อ่า
อ่า ท่านแอดมินจะมีอะไรพูดไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ ก็ให้รู้กันละกัน เขาชื่อว่าแอดมินโทนนะ ชื่อในเกมชื่อ แอท ซี เอ็ม ดี อันนี้ก็คือเราเดินออกมา
อันนี้
spawn เราก็จะเจอพวกของฟรีพวกนี้นะฮะ ทางนี้ไปล่า monster ทางนี้เป็นถังขยะ
ถามว่าแอปอายุเท่าไหร่
<laughs> เรียนรอดอก็น่าประมาณมมั้ง ภาพนี่รอดอหรือไปเล่นบีบีกันไม่ทราบครับ
อ่านี่วีบีกัน
อ๋อ อันนี้ก็คือเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอ warp zone ซึ่งอยู่ทางนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเอาเอง เดี๋ยวส่วน ip จะโพสต์ทาง description ด้านล่างอะเซิร์ฟนี้คนเยอะ แต่คนเล่นเยอะ เซิร์ฟใหญ่ แต่ไม่ lag รับรอง
เย็นๆเยอะเย็นๆช่วงนี้มันเริ่มดึกแล้วเด็กๆไปนอน
นะฮะ ก็นี่ก็คือภาพโดยรวมของเซิร์ฟนะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวผมจะพาไปดู shop ของเพื่อนผมก่อนแล้วกันนะฮะ จะได้มาซื้อกันอุดหนุนกันบ่อยๆนะ ออกมาจาก spawn มาจะเจอ warp นี้เข้าไปเลยฮะ แล้วก็เข้า warp ข้างๆนี้นะฮะ
ได้เสียงมอนเมื่อกี้เสียงแบบ
เออ เสียงมันออกไมค์หมดนะครับ เนี่ยเดินมาเลี้ยวซ้าย เอ้ย เลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆนะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้าซอก เข้าซอกเล็กๆ ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอ shop iron แบบนี้นะ แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะ สร้างเสร็จแล้วก็มาช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะฮะ ทางเข้าอยู่ด้านหลังอะ เนี่ย มาจากประตู warp อยากไปสร้างบ้านตัวเองจะได้ warp มาได้เร็วๆก็ได้นะ มีลิฟต์ขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรอย่างเงี้ย ชั้นสองมีแมงมุมอยู่หนึ่งตัวเป็นผู้เฝ้าครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ วงเล็บเปลือง memory